สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดี FC และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องทองพูน Channel ครับ มื้อนี้บ่าวทองพูนพาท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผม มาหาคุณแม่กุหลาบครับผมเพื่อ มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณแม่กุหลาบครับผมคุณแม่กุหลาบฝันดีครับผมฝันดีดีเพิ่นว่าครับ ฝันว่าได้หิวเนื้อตอนบักใหญ่ครับผมท่านผู้ชมหิวเนื้อตอนบักใหญ่ครับเนื้อสดตอนบักใหญ่เนาะครับ แล้วคุณแม่เพิ่นก็มีตัวเลขมาฝากพร้อมกับผมท่านผู้ชม และตัวเลขของคุณแม่จะเป็นแนวใด ก็ให้ท่านผู้ชมติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวทองพูนเนาะครับ กับผมแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝันแนวทางดีๆครับผม กับคุณแม่กุหลาบก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผม ตอนนี้คุณแม่กุหลาบเพิ่นกำลังถ่ายอยู่กับผมไปครับไปติดตามแนวทางดีๆกับคุณแม่กุหลาบกันครับผมว่าคลิปนี้คุณแม่กุหลาบเพิ่นจะให้ตัวใดมาครับผมไปครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่กุหลาบค่ะ
สวัสดีครับแม่กุหลาบครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณแม่กุหลาบ
ครับ
ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 เนาะค่ะช่วงค่ำค่ะท่านผู้ชม
คำในจักหน่อย
ค่ะมาค่ำในจักหน่อยได้ยินว่าคุณแม่ฝันเมื่อคืนนี้ล่าสุดว่าซั่นเว้าสู่ฟังในคุณแม่ฝันจังไดนอ
โอ้ย ฝันจักว่าไปไสดอก ก็คือว่า มีคนอยู่นั่นล่ะ หากจักว่า อั่น คือเป็นงานเป็นการ ก็จักอยู่ไสดอก แต่ฝันว่าเจ้าของนี่ไปได้ถือเนื้อ
ค่ะ
ได้หิวเนื้อ
ว่าเขาปั่นเนื้อให้ก็บ่แม่นว่าปั่นก็บ่เห็นผู้ปั่นดอก แต่รู้ว่าเจ้าของได้หิ้วย่างมานี่ล่ะ
ครับ
กะว่าสิไปเรือนนี่ล่ะ
อืม
สิมาเรือนนี่ล่ะ
ค่ะ
หากหิ้วย่างอยู่บ่ทันได้เข้าเรือนดอก
ครับ
ค่ะ
เนื้อก็ บ่น้อยก็บ่หลายพอดีพอดี
ค่ะ
ประมาณ2-3 โลนี่ล่ะเนื้อนี่หิ้วหนักนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เนื้อสดสดแดงแดงมี เนื้อชุดลาบไปว่าซั่นไป มีครบหมดทุกอย่าง
ค่ะ
ครับ
อืม
ได้ก็ว่าดีใจล่ะว่าได้เจ้าของได้เนื้อไปลาบกิน
ครับ
อืม
ก็ว่าเจ้าของฝันดีอยู่ว่าได้เนื้อ
ครับ
ค่ะ
ก็จักสิว่า ไปไสบัดนี้ก็หิ้วย่างว่าสิย่างเมือแล้วบ่ทันได้ฮอดเรือนฮอดหยังดอกก็รู้เมื่อก่อน
อ
ตื่นืเช้ามาก็มาคิดว่าเจ้าของฝันดีตั่วนี่ฝันว่าได้เนื้อสิได้โชคได้ลาภอิหยังน้อว่า
ม ค่ะ
บัดนี้ก็จักสิว่าสิเป็นสิตีเป็นหวยจักว่าสิตีเป็นอันใด ก็พอดีว่า
ค่ะ
อั่น ก็พอดีก็สิจัดงานแต่งลูกสาวนำกะพ้องวันที่15นี่ล่ะ
ครับ
อืม ค่ะ
ก็จักสิว่า อั่น สิได้โชคตัวนี้รึว่าสิได้โชคนำตัวเลขก็บ่รู้
ครับ
ได้ทั้งสองอย่างค่ะ คุณแม่
จ้า
นำตัวเลขก็สิได้ค่ะ นำลูกสาวก็สิได้เนาะ
แต่ในใจเจ้าของก็ว่าสิได้เลขหั้นล่ะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ครับ
แต่ในใจเจ้าของก็มักคิดว่ามันสิมีหนึ่ง
อืม
ครับ
แล้วก็ เก้าก็มักก็เลยว่าสิมาเอาถ้าแม่นเล่นก็สิเอา 91
91
91นี่มันออกไปแล้วก็สิเอา19นะ
ครับ
19เนาะค่ะ
519นะ
519เป็นเลขมัก
ครับ
จ้า
3ตัวกับ19เนาะค่ะ
จ้า
ค่ะ
เพราะว่า519นี่มันเป็นเลขที่บ้าน
อืมค่ะ
อันเลขที่บ้านน่ะมัน159 มันออกไปแล้วเด้หากก่อนมันออกตัวกลับ
159 เนาะค่ะ
ครับ
อ๋อนี่
มันออกไปแล้ว
ที่คุณแม่ถือเนาะค่ะงวดก่อนที่โชว์ให้เบิ่งเป็นเลขที่คุณแม่เพิ่นฝันว่าอยู่เรือนเพิ่นจัดการจัดงานเนาะค่ะแล้วเพิ่นก็ให้เลขที่บ้านก็เข้าของคุณแม่อีหลีค่ะงวดว่างหันค่ะงวดวันที่1ธันวาคม2566เนาะค่ะ
ครับ ครับ
คุณแม่เพิ่นให้มา159ถ้าผู้ใดหมุนเนาะค่ะผู้ใดหมุนเลขของคุณแม่เข้าเต็มๆค่ะอายุคุณแม่ก็61ปีค่ะ
ครับ
ถ้าผู้ใดกลับหัวก็แม่นได้เนาะค่ะเป็น91 ค่ะ
ครับเพราะว่าหัวกับเก่านี่ตัวเดียวกันครับผมกลับหน้ากลับหลัง
ตัวเดียวกันค่ะ ค่ะแล้วงวดนี้คุณแม่ก็สิให้เป็น519
519
519 ครับ
519 เนาะค่ะคุณแม่สิให้519ค่ะ3โตวค่ะ2โตว19คุณแม่ว่าค่ะ
ครับ
519หรือสิเอาอัน19หรือสิเอา
ค่ะ ค่ะ
59 นี่ล่ะ
ครับ
59 นำเนาะ
ยังตัวนี้ล่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นไปตัดเอาเนาะครับเนาะตัด
ตัดเลน
จ้า
ค่ะ
เลนเอา
ค่ะคุณแม่ฝันดีว่าได้ถือเนื้อเนาะค่ะ
ครับ
หิวประมาณ
ฝันว่าได้หิวครับ
หนักค่ะ 2โล3โลเนาะค่ะ
ฝันว่าได้เนื้อได้หิวเนื้อ
ค่ะ
ก็แสดงว่าคุณแม่จะมีโชคครับ
หิวเนื้อกลับบ้านเพิ่นว่าค่ะแล้วก็เลขที่บ้านเพิ่นนำเนาะค่ะค่ะเนื้อก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะคุณแม่เนาะ
ครับ ครับ
จ้า
ค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณแม่กุหลาบค่ะในงวดวันที่16ธันวาคม2566ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่กุหลาบอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะในงวดที่สิฮอดนี่ค่ะค่ะขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุ
ะ
ครับขอบคุณแม่ครับขอบคุณครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องราวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับคุณแม่กุหลาบของเฮาครับบัดนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขครับมาสรุปตัวเลขแนวทางของคุณแม่กุหลาบให้กับท่านผู้ชมและ
ณค่ะครับสวัสดีครับ
FC ทุกท่านได้เบิ่งกันเนาะครับว่าตัวเลขของคุณแม่กุหลาบที่เพิ่นให้มามีตัวใดแน่ครับผมครับผมสำหรับตัวเลขของคุณแม่กุหลาบที่เพิ่นให้มาก็มี519 519ครับผม1919 59 59ครับผมงวดวันที่16ธันวาคม2566เนาะครับนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของคุณแม่กุหลาบที่เพิ่นให้มาครับผมเพิ่นฝันครับผมเพิ่นฝันว่าได้หิวเนื้อตอนบักใหญ่เพิ่นว่าครับเพิ่นก็ให้ตัวเลขนี้มาเนาะครับเนาะครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำนี้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผมกับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานสุขุสุขคนครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ